สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นถุงนะคะ ที่พวกเราได้มาฟรีนะคะ เขาจะในตำบลที่พวกเราอยู่เขาจะให้มานะคะ ว่าแต่ละช่องเนี่ยเราใส่อะไรเห็นไหมคะ เหมือนอันเนี้ยเปรี้ยวใส่เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาจะมีเขียนบอกเลย อันนี้เมนทัล อันนี้ก็จะเป็นพวกกระป๋อง กระป๋องปลากระป๋อง กระป๋องใส่ผักผลไม้อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่เราต้องล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ในนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นถุงพลาสติกค่ะ เขาจะเขียนไว้บอกหมดเลยนะคะ อ่า <laughs> ลุงใส่ผิดช่อง อ๋อ นี่ไงพลัส อ๋อ ที่จริงมันต้องเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ เดี๋ยวลุงแกก็จะไปโยนทิ้งของแกเอง แล้วก็จะเป็นขวด พอไปโยนทิ้งเดี๋ยวเขาก็จะมีบอกเองว่าใส่ขวดแยกแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ พวกเราก็จะมีค่ะที่บ้านเขาจะมีถังให้สองถังนะคะ เขาเริ่มทำมาประมาณสองปีแล้วเพื่อทำวิดีโอไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ เดือนมกราแต่เบี้ยวยังไม่มีเวลาตัดต่อส่วนที่เหลือเลยนะคะ คือช่วงนี้ยุ่งมากค่ะเดี๋ยวเบี้ยวก็เอามาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีรูปภาพบอกด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้ภาษาอะไรเงี้ยเขาก็มีขวดมีอะไรให้ <laughs> เขาทำให้ตั้งแต่ คนอยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็ทำนะคะ เพราะว่าที่สวีเดนเขาเป็นอะไรที่อนุรักษ์เกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมมากเขาให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้มากเลยนะคะ อืมแต่ว่าคนที่อยู่บ้านนะคะเขาเริ่มมาใช้ ได้ประมาณสองปีแล้วนะคะ ที่แบบว่าเอาถังมาทิ้งไว้ให้ที่บ้านแล้วให้แยกขยะทำให้สะอาดเรียบร้อย เปรี้ยวถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะลองมาตัดต่อแล้วจะเอาลงให้ดูนะคะ
ดีนะคะทุกคนแหมวันนี้เปรี้ยวจะมา ให้ดู ถังขยะนะคะ ถังขยะหมายเลขหนึ่งบ้านเปรี้ยวนะคะ จะติด เปรี้ยวจะเอาถังขยะขนาดใหญ่นะคะ เราจะมี ถังที่หนึ่งเขาจะให้วางติดกับถนน เขาจะเขียนป้ายบอกเลย นะคะ ให้วางไว้ติดกับถนน คนที่ มี คนที่อยู่บ้านนะคะ เขาจะเอาถังขยะมาลงให้สองถังนะคะ ขยะแล้วถ้าถุงตัวนี้ค่ะ ถ้ามันหมดใช่ไหมคะ เราก็ เอามามัดปากไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะเอาถุงมาวางไว้ให้เรา แบบนี้ค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าถุงตัวเนี้ยคืออะไร ถุงตัวเนี้ยเราจะเอ่อเอาไว้ใส่เศษอาหาร พวกกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเอาไปทำเป็นแก๊ส แบบคล้ายๆกับว่า <coughs> บีโอก๊าซนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถุงใส่เศษอาหารนะคะ เนี่ยค่ะเปรี้ยวเอามาผูกไว้แบบนี้ <laughs> แล้วเปรี้ยวก็เอาไปใส่ขยะ เรามาดูกันนะคะว่าถุงหมายเลขที่หนึ่งมีอะไรบ้าง เออ ขอโทษค่ะ อ่าถัง อ่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะถังหมายเลขหนึ่งอ่า เราก็จะมีหนังสือพิมพ์ค่ะ อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะคะ ถ้าเป็นกระดาษที่มี สติกเกอร์เป็น คล้ายๆกับว่า เอ่อมีเป็นพลาสติกอะค่ะ เขาให้แกะออกนะคะ เขาเอาแค่กระดาษ หนังสือพิมพ์นะคะ ส่วนช่องต่อไปนะคะ เป็นถุงเป็นเป็นถุงพลาสติก หรือว่าเป็นกล่องที่ใส่น้ำยาซักผ้าที่เป็นพลาสติกนะคะ หืมเห็นไหมคะ เขาเขียนไว้ว่า plus นั่นแหละค่ะ เปียวก็จะทิ้งพวก กล่องอะไรพวกนี้ค่ะ ลงไปนะคะ อีกช่องหนึ่ง ช่องนี้เขาเขียนว่าอ่า อู ofärglas ofärglas glas แปลว่า ขวดที่ไม่มีสีนะคะ ขวดที่เป็นสีขาวล้วนๆนะคะ เราก็จะทิ้งลงไปในนั้น ส่วนตัวนี้ค่ะเป็น Metall อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับพวกกระป๋องแหมก่อนอื่นเราจะทิ้งกระป๋องลงไปนะคะ พวกกระป๋อง กระป๋องขวดโค้กที่ไม่สามารถขายได้อะไรเงี้ย อุ้ยมือบังค่ะ ขอโทษนะคะ พวกเนี้ย เราก็ต้องทำความสะอาดพวก กระป๋องมะเขือเทศอะไรเงี้ย เราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ เอาน้ำเขย่าเขย่านิดนึง เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เขาจะมีกำหนดวันคล้ายๆกับว่า เขาจะเขียนบอกค่ะว่าวันไหนเขาจะมารับ เราก็เอาวางไว้ติดถนนให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถังต่อไปเป็นถังที่สองนะคะ มาดูว่า ถังที่สองมีถังอะไรบ้าง อันนี้ของเปรี้ยวเป็นถังขนาดใหญ่นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบลิตรค่ะ ถังขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็น อีกถังหนึ่ง ถังหมายเลขสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะที่เราใส่พวก เราใส่พวกเครื่องดูดฝุ่น ผงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องมัดปากให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม เขาทำให้บอก เขาจะเขียนบอก
แล้วอันนี้ก็
เลยว่าเป็นพวกกระดาษนะคะ กระดาษใช่คล้ายๆกับว่ากล่องลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทำให้เขาแบนราบแบบนี้นะทิ้งนะคะ เพื่อที่จะให้ประหยัดพื้นที่นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับกระดาษนะคะ เหมือนขวดนมกล่องนมกล่องซักผ้าแฟบใส่ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เห็นไหมคะ ที่เป็นถุงเขียว เขาเขียนว่า gröna påsen อันนี้ก็จะเป็นพวก เศษอาหาร เปลือกกล้วย เปลือกอะไรก็ว่าไปนะคะ เศษกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องมัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ ทิ้งลงไปตรงนี้ เขาเขียนบอกหมดเลย ส่วนเป็นพวกผักพวกอะไรเปรี้ยวก็เอาไป ทิ้งใส่ถังของเปรี้ยวไว้ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เต็มแล้ว <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ขวดที่ เป็นสีนะคะ สีเขียว สีม่วง สี แดง สีต่างๆนะคะ แล้วเราต้องเอาสติกเกอร์ออกด้วย โอเคนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ อืม พามาดูถังขยะของเปรี้ยวนะคะ ที่เปรี้ยวเอามาทิ้งพวกเศษ ผัก หรือเศษ อะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะไปทำไว้ทำปุ๋ยนะคะ นี่ถังตัวนี้นะคะ อันนี้ใส่ได้เฉพาะเศษผักนะคะ เปรี้ยวไม่ได้เอาแบบใส่เศษ อาหารเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยเปรี้ยวไม่ได้เอานะคะ เปรี้ยวเอาแบบธรรมชาตินะคะ ราคาก็จะแตกต่างกัน อันนี้ตรงนี้จะเป็นขอโทษนะคะ ที่เปรี้ยวใช้เท้า อันนี้จะเป็นที่เราดึงออกมานะคะ เป็นดินปุ๋ยนะคะ เนี่ยค่ะ เศษอาหารไม่สุภาพนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกเปลือกส้มเปลือกอะไรเขาก็จะยุบตัวลงไป แอปเปิลเศษอะไรต่างๆค่ะ ว้าว นี่เปรี้ยวจะให้ดู ดอกไม้ snödroppa snödroppa อืมให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้เพื่อนบ้าน snödroppa สวยไหมคะ โอ้สวยมากเลย โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน